ติดกิ๊บอีกไหม
อ้าวไหนคุยสิ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หันหน้าไปทางนู้นลูก
ไหนหมามะ
มองกล้องแบบนี้
ไหนมามะ
อิงหมาม้าอยู่ไหนคะ อิงหมาม้า
เออนะฉี่
ไหนพี่มีน พี่มีนอยู่ไหน
พี่มีนอยู่ไหน
ไปหาพี่มีนก่อนพี่มีนไหน พี่มีนไหน
เออ
โอ้จุ๊บหน่อย จุ๊บแก้มพี่มีนหน่อย
จุ๊บแก้มด้วยจุ๊บแก้มด้วย
ให้พี่มีนหน่อยหื
อืมแก้มมาปา
มหอมตายเลยน้ำลายเต็ม เออจุ๊บหมาม้ายัง จุ๊บหมาม้ายังอืมบ้านนี้บ้านใครบ้านอิงเปล่า
จุ๊บปากด้วยจุ๊บปาก
อืม
มองกล้องหน่อยมองกล้อง
อืม เคยโดนแม่ตียังอิง
โอ้ย
เคยยัง หัวเราะก่อนหัวเราะเอิ๊กเอิ๊ก
เออเออ
หัวเราะเอิ๊กเอิ๊กก่อนเร็ว
เอง
ไอไอตองเขาประกาศขายลูกไง ประกาศขายลูกทางเมล
เอง เอง
หัวมาลูก
เองเอง
เองพี่มีเรียก
เออพี่มิงรู้พี่มีนรู้ใจเว้ย เอาไฟล่อเว้ย
เขาจะเอากล้องเขามั่ง
อืม
กล้องเขาอยู่ชั้นสามนั่น
เนาะ
ป้าเอากล้องให้ลูกดิ
อืม รู้
รู้ด้วยนะ
รู้ รู้ว่ากล้องอยู่ชั้นสาม
ไม่มีแล้วเนี่ย
เอาชั้นสองปะ
ไม่ได้
เอากล้องหายไปไหนวะ ก็อยู่ที่ทำงานอ้อยวะ
ไป สงสัย หรือว่าอยู่บ้านป้า
ไม่มีแล้วลูกกล้องไม่ได้อยู่นี่
ไม่มีลูกไม่มี
ไม่ได้อยู่นี่ลูกอิงไม่ได้อยู่นี่ลูก
เขาจะเอากล้องเขามั่ง
อื
ไม่อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ม
อิง
แต่มองกล้องนี้ก็ได้อิงนี่มองกล้องนี้
อิงมองกล้องนี้
กอดอกกอดอกกอดอกโชว์อืมเอามือไขว้หลังไง
กะเอา เอาเอาอันนี้โชว์ใส่กล้องโชว์ใส่กล้อง
เอามือไขว้หลังไง
โชว์ใส่กล้องเลยค่ะ
เอามือไขว้หลังไงลูก
เอามือไขว้หลังทำไง
มือไขว้หลัง
มือไขว้หลังป๊าป๊าสอนทำไงอ่ะ
ไขว้หลัง
ไม่เป็น
อื้อหือ
ไหนเต้นโชว์เลยเต้นโชว์
เป็นโชว์ค่ะ
ดึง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  อะไรนะชูมือขึ้นเราหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไป
ทุนชูมือขึ้นแล้วหมุน
มา
เต้นโชว์
กางแขนขึ้นแล้วลงพับแขนมืออะไร
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาเออไม่เอาอายไม่เป็นไร
โอ้อิง เปล่า
ยิงมีอะไร
มีตังไง
โอ้โห อิงไม่ชอบเนาะ
อิงเอาตังไปซื้อขนมหนึ่งร้อยหนึ่งพันห้าสิบ
นั่นละน้องมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาลิง
น้องมาดูแล้ว เจออะไรว
สนใจอะไร
คืออะไรวะคืออะไรวะ
ะ เจออะไรวะ หืม ไม่มีของเล่นนะสิมินดูดิ
ไม่มีของเล่นไม่มีของเล่น
มินดู อืม
อิงไม่พ้นลูก
มีไหม
อิงอยากดูภาพหนูมั้ง
เอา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 ให้น้องดู
มีภาพหนูอยู่
น้องดูสิ
แล้วพี่ต่อยกะ มีคนหรือเปล่า